วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อาทิตย์วันอาทิตย์
ก็นัดเพื่อนมาเมื่อกี้ไลฟ์ก็เลยวันอาทิตย์ก็นัดมาจิบน้ำชา ชอบดื่มชากันนะ เออ
ไปไหน หาหัวใจ ไว้ใน อยู่ไหน ไปไหน
แดดแรง
บ้านนี้แดดแรง
ไฟมันแรงที่เขาจะไปนี่ไฟแรงโอเคปะเออเออ
เจ้านายยิ้มปิดปาก
วิกตอเรีย
อันนี้แว่นเจ้าสมุทร
อ๋อเหรอเออเท่ดีใส่ไว้ เออเอ๊ะ อ่า อ่าอ้าวจบแล้วละ
อ่าเดี๋ยวครับ
นะครับพี่สันนะครับนี่คือพี่สันนะครับเป็นเพื่อน
วงเดียวกันเหรอครับอันนี้ ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนนี้อยู่วงเดียวกัน
ครับ
ครับวงเด็กซอยทองหล่อ
อ่านี่ย้อนย้อนไปกี่ปีฮะวงเด็กซอยทองหล่อนี่
โอ้ยเด็กนานพี่
ครับครับ
นานนะ
ฮะ
เด็กเป็นเพื่อนผมนะเป็นเพื่อนรุ่นน้องผมตอนนั้นผมอายุสักแปดขวบนะ
ยี่สิบสามสิบปี
อืม
ใช่แปดเราเราหก
อ่าแปดสันประมาณหกเด็กซอยเด็กซอยทองหล่อสิบหก
อ่า อ่าฮะ แล้วออกคือพี่เจเล่นกลอง
ผมตีกลอง
เป็นต่อ
อ่าตีกลองพี่สันกีตาร์แล้วแล้ว
ครับ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
เบส
พี่สันเล่น
เอาคีย์บอร์ดเอา
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
เอาเอาแต่คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด ใช่
ครับ
อ๋อแล้วแล้วในวงมีกี่มีใครฮะ
มีผมมีคุณสันแล้วก็มีคุณจรอีก
คุณจอห์น
ครับ
คนหนึ่งแล้วก็
คุณออฟ
ออฟไหนวะออฟเพื่อนเรา
ใช่
ออฟเพื่อนผมเด็กกรุงเทพคริสเตียนฮะ
เด็กเด็กคริสเตียน
อ่า
ก็วนไปวนมาแล้วตอนหลังก็ไม่พอโตต่างคนต่างก็แยกย้ายใจแตกใจแตก
ครับใช่แต่
ใจแตกแยกย้ายกันไปนะครับวันนี้แต่ว่าปะฮะ
อืม วันนี้ นี่แสดงว่าเล่นตั้งแต่หกขวบแปดขวบ
เจ็ดแปด
อ่า
สิบสิบกว่าขวบพี่ถ้าถ้าดนตรีนะ
อ่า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 
ใช่ใช่ใช่เจ้านายวันนี้วันเกิดเราอ่ะเจ้านายอวยพรให้เราหน่อยสองสาม
เอาเอาจัดไปจัดไป
Happy Birthday ครับ
จบ
อย่ามีหน่อยนึงมีหน่อยนึง
เจ้านายเป็นคนพูดสั้นมากนะครับเป็นคนพูดสั้นมาก
อืม
แต่ตอนนี้นะครับมาดูฮาเลมดีกว่านะครับ นี่นะครับเป็นฮาเลมเจ้าขุนนะฮาเลม ขอเพลงฮาเลมสักเพลงครับเป็นแนวแนว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาแป๊บนึงหาแป๊บนึง
ฮาเลม โอ้แม่ไม่มีใครสบายเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมเขาถึงชื่อเจ้าขุน นะครับนี่เจ้าขุนนะครับ
เออ
เจ้าขุนเลยนะ
เออ
เออนี่คือเจ้าขุนนะครับเอานวดสินวดสิอย่าบ่นพูดอย่าพูดมาก
อืมเออ
นวดสิครับนวดสิครับ นวดอย่าพูดมากนวดนวดขุนสิครับนวดสิครับนวด นวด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 
อืม
นวดเออนวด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 
อืม
นวดสบาย อ่าจบก้นนะครับคนโอ้ยฟิลเลยแล้วภาพนี้ก็จะแคปจอกันนะกระจายกันชิปเลยนะครับ ตามสไตล์เลย ครับผม คนนี้ก็นวดไปไอ้นี่ก็กัดผ้าเล่นไปนั่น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  อ่ะหัวซักสิเออโทษโทษโทษยังมันกำลังเคี้ยวอยู่ อ่ะขึ้นมาถ้าพี่สันดีดได้เราลอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะขึ้นมาปรึงกันดิดรึงดรึง Let's take a time tonight girl.
It's
In this world.
Underneath the chandelier,
ไม่นายกินอะไรวะ ไม่ใช่ไส้กรอก วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ไอซ์คูป พี่ลี่เหมือนไอซ์คูปเลย น่ารักนะ นะ เพื่อนๆครับเนื้อเพลงแม่งตัวแค่เนี้ยครับ เนื้อเพลงตัวแค่เนี้ยเพื่อนผมจะตายอยู่แล้ว ตอนนี้เราร้องเสียงหลบเหมือนพี่มัมลาโคนิกแล้วนะฮะ
For real, for real, turn on the light and close the door. Oh, I left the best, but you won't need it anymore.
Need it no more.
Baby was such a on the floor.
เออมองอย่า cringe ไม่ชอบเวลาผู้หญิงร้องเพลง
ไม่ชอบผู้หญิงร้องเพลง
มันเคิร์มเหรอหรืออะไร
มันเคิร์ม
ไม่ใช่ มัน cringe อะมันแบบอีอ่ะ
คุณครับทางบ้านบอกว่าช่วยครางชื่อน้องแป้งหน่อย แป้ง แป้งนี่แป้ง ที่ไหนขอทีครางชื่อน้องแป้งน้องแป้ง ทางบ้านเขาชอบให้ชอบให้ครางชื่อ
แย่
ครางชื่อน้องแป้ง
มีคาซอยบ้านด้วยมีวัน
อะ
มีมีขอซอยบ้านด้วยมีอยู่
ขอซอยบ้านชื่อซอยบ้าน
พี่คูณ
เจ้าขุนนะฮะมันเกิดมาเป็นฮาเลมฮาเลม
มีละครสัตว์ด้วยนะเจ๊
ไม่ทันละไม่ทัน
Hey guy, you wanna boom boom?
อันนี้ชื่อคุณชื่อคุณหญิงนะครับอันนี้หญิง ใจถึงพึ่งได้ Her World ถ้าอยากจะพบคุณหญิงนะครับจะปรึกษานะมีเรื่องสองเรื่องที่ปรึกษาได้คุณหญิงนี่คือภรรยาของคุณสัน บ้านอยู่แถวลาดซอยลาดปลาเขา แถวแยกวังหินนะครับเป็นคุณแม่ของ ลูกๆที่เป็นเพื่อนของลูกเราเพราะซึ่งสามีเธอก็เป็นเพื่อนสนิทเราคุณหญิงเนี่ยปรึกษาได้สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมครับ เธอจะรู้ทุกรุ่นนะครับว่ารุ่นไหนมารุ่นขายราคาเท่าไหร่ นะครับเรื่องที่สองไม่ใช่เรื่องยากครับปรึกษานะใครจะแทงบอลปรึกษา รับรองเชื่อหญิงไม่มีผิดหวังแต้มต่อราคาต่อบอกกันได้
เชียร์เชียร์ใคร
เชียร์ใครอ่าเชียร์ใครไม่เป็นไรถ้าคือรุ่นอย่างน้องหญิงเนี่ยถ้าเชียร์ทีมไหนเขาไม่สนว่าเขารักทีมไหนเขาจะเล่นทีมที่มันจะชนะ นะฮะอันนี้คืออันนี้คือหลักของมันมีสติ เชื่อผมเชื่อผมนะฮะใช่ไหมพี่สัน confirm
confirm
นะครับภรรยาของคุณนะเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมกับเรื่องบอลเนี่ยคุยกันได้นะฮะ
หัว
อ้าว
ผู้หญิงผู้หญิงเล่นบอล
ครับพี่ลีครับพี่หญิงนี่ปรึกษาสองเรื่องครับเรื่องอื่นปรึกษาอย่าไปปรึกษา
มีจริงเหรอครับ
มีจริงครับเรื่องกระเป๋ากับเรื่องบอลครับ
เหรอครับผู้หญิงแทงบอล
มันไม่รับแทงเลยครับไม่ใช่แทงไม่ใช่แทงนะครับพี่รับแทง
รับแทง
เฮ้ยเรื่องจริงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์เอาลิงก์ของคุณหญิงมาให้เลย
อ๋อที่ที่ที่เราเห็นไอ้หน้าเว็บที่แบบว่ามีหน้าเว็บแล้วเราขึ้น
ไอ้พวกเวลาเล่นลงเล่นไลน์อะไรขึ้นมาเป็นเว็บของคุณหญิงนั่นนะครับ
เนี่ยเหรอฮะ
ครับมีออฟฟิศมีออฟฟิศอยู่แถวเนี้ยครับ
แล้ว
ประเทศเครื่องบ้านเลย
อ๋อเซิร์ฟเวอร์อยู่แถวนั้นงี้
เซิร์ฟเวอร์อยู่ในไทยไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดูครับพูดเล่นนะครับผมพูดเล่นนะครับ เดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวยพูดเล่นนะฮะเมื่อกี้เป็นเย้าหยอกหยอกเย้านะครับ หยอกเย้าเฉยๆนะครับช่วงนี้ใครไม่ว่างก็ใครไม่ว่างก็ไปพักก่อนได้นะครับเราก็จะไลฟ์ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือเจ้านายนะครับหรือที่เราเรียกเขาว่าศิลปินคนละชั้น <laughs> เจ้านายจะเขินมากนะครับเจ้านายตอนนี้นะครับ บอกทุกคนให้ทราบว่าเจ้านายตอนนี้มีความกตัญญูมากคุณโอ้ทางนั้นเมาส์กันใหญ่เลยนะครับ
คุณแม่ คุณแม่ทั้งหลาย
คุณแม่เจ้านายตอนนี้เป็นเด็กกตัญญูนะครับเมื่อเมื่อเริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะครับก็จะเคารพญาติผู้ใหญ่ เจ้านายยืนนิดนึงนะครับเจ้านายยืนนิดนึงครับก็จะใส่เสื้อเป็นญาติผู้ใหญ่ของเรานะฮะ ไม่รู้ญาติทางไหนนะครับใส่ทุกวันเลยตัวเนี้ยมันเป็นใครวะมันเป็นญาติบาเกียวหรือใครก็ไม่รู้
พ่อเกลียดมากไอ้ที่
พ่อเกลียดพ่อไม่เข้าใจเสื้อเจ็ตโดตัวนี้มากเลย
แม่ชอบอ่ะ
ฮะ
แม่ชอบ
เออ
แม่ไปเจอนายแบบมาแล้วด้วยเนาะ
เออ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 
ชอบมาก
เสื้อญาติผู้ใหญ่เจ้านายเสื้อญาติผู้ใหญ่
เสียเสียพี่
เออเออเออ อะไรเคยเจอเคยเจอวันนั้นไงที่ถ่าย
เดือนครับพี่เคน
เออที่ถ่าย
พี่ขุนอยู่เหรอ
นะครับพี่เจ้านายหนูจะสอบแล้วอวยพรหน่อยนะคะชื่อชื่อน้องชื่อน้องหวาน วอวอแหวนไม่เอกสระอาน้องหนูหวาน ว่าน
ว่านค่ะ
ว่านหรือหวาน
ว่าน
ว่านนี่อ๋อว่านนะ
ว่าน
I'm sorry I just back from England นะ อ่าน้องว่านจะสอบ
โชคดีครับผม
เออจบ สั้นใช่ไหม โคตรสั้นเลยอนาคตไกลเนี่ยนะ
อ่ะให้เจ้าขุนอวยพรสิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอย่างอื่นบ้างเมื่อกี้น้องว่านไปแล้วใครจะให้คลางชื่อใครส่งชื่อมาเลยครับ อยากให้คลางชื่อใคร ส่งชื่อ
เออ
วันนี้เรา relax นะครับเป็น live relax สนุกกันเพราะว่าวันนี้เรา
Live Lounge by Sun
วันนี้เราฉลองครบรอบนะครับมิวสิกวิดีโอ Official Music Video เพลงคนละชั้นของเจ้านายนะ
ครับผม
สิบสามล้านจะไปสิบสี่ล้านแล้วครับเฮ้
Happy birthday
Happy birthday
to you.
อูเย่ นะฮะมีความสุขกันไปนะครับ บ้าทั้งบ้านเนี่ยอ้าววันอาทิตย์นะครับอ้าววันอาทิตย์สบาย
ครับ ครับพรุ่งนี้ยังหยุดอีกวันนึงฮะพรุ่งนี้ยังหยุดอีกวันหยุดเชยๆวันสบายสบายครับวันนี้
ๆอ๋อครับ ใช่ วันอาทิตย์สบายๆนะครับ วันอาทิตย์นะคือวันนี้วันวันนี้วันพระด้วยพี่วันนี้วันพระเราเราทำบุญเรามาฉลองกินน้ำส้มน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับก็มีความสุขขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามเดี๋ยวเราเราไปสลับสลับสัมภาษณ์ศิลปินเบอร์สองของ
อ่าวันพระ
เจ เอ็ม อี ดี บ้างว่าช่วงนี้ว่าวันนี้
เท่เนาะ
เท่ดิศิลปินเบอร์สองของเรานะครับได้ข่าวว่าเป็นศิลปินที่มีอุปนิสัยคล้ายเจ้าของค่ายมาก นะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเราก็จะเป็นยาม ทำผม เป็นยามนะนอนไหม ไม่นอน
เมื่อเช้าเมื่อคืนนะฮะขุนนอนตอนเที่ยงคืนใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วก็ตื่นตีสามกว่าใช่ไหมฮะ
นอนนอนเที่ยงคืนตื่นตีสาม
แล้วก็เลย แล้วก็เลยเล่นโทรศัพท์นิดหน่อย
ครับผม
แล้วก็เลยออกมาใช่ไหมฮะตอนหกโมงนะฮะ
หกโมงเช้า
แล้วก็มาเล่นเกมจนถึงสิบเอ็ดโมง
ออก ฮะ
แล้วก็หลับต่อถึงห้าโมง
อย่าไปทำตามแบบนะครับไม่ตอนนี้ขุนแบบว่ามีอาการเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า jet lag
jet lag jet lag
jet lag ก็คืออาการที่ใช้ชีวิตอยู่อังกฤษมาสาม สามเดือนแล้วก็กลับมาเวลามันยังปรับไม่ได้การนอน clock ยังปรับไม่ได้นะครับก็อันนี้เข้าใจได้แต่ให้อีกเป็นอย่างนี้อีกสองวันนะครับพรุ่งนี้ห้ามตื่นแล้ว
มันคงไม่มันคงไม่หายนะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวไปเล่นนู่นนี่นี่มันจะงงนะป้าแจนนะนี่คือป้าแจนนะครับคุณแนะนำ introduce ป้าแจน introduce
นี่คือป้าแจนฮะเป็นป้านะฮะ
ป้าเออเป็นแต่ไม่ใช่มนุษย์ป้า
อุ้ยทำไม ป้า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 ทำไมดูกล้าม
โอ้โหโอ้โหโชว์กล้ามนะโชว์กล้ามแต่ไม่ใช่มนุษย์ป้าเป็นป้าเฉย
โหมันใหญ่ มันใหญ่ ป้าแจน
ป้าแจนนะฮะก็
ไม่แล้วคุณบอกสิว่าคุณเจออะไร
นี่นี่นี่เขาบอกช่วย
เจอตุ๊กจิ้งจก
ช่วยช่วยคางชื่อน้องนุชชี่หน่อยนุชชี่
นุชชี
อ่ะนุชชี่
นุชชี
อวยพรทุกคนนะฮะใครจะสอบใครจะอะไรก็อวยพรนะวันเกิดใครใครสอบใครอะไร
เราเรื่องเจอจิ้งจก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เจ้านายเขาหิวน้ำโอ้ tie-in โอ้ tie-in โอ้โห tie-in โอ้โห tie-in อีกทีสิครับ โอ้โหรูปนี้คุณอนันต์มา cap เลย คุณอนันต์มา cap จอเลย
โอ้รักที่สุดอ่ะ
ผมบอกแล้วนะครับใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้า
ครับ
แล้วคุณคิดว่าช่วงนี้ช่วงนี้คุณคุณ ช่วงนี้คุณจะลงทุน
อ่า
จะลงทุน
ถูก
แบรนด์คุณธุรกิจคุณลงทุนกับครอบครัวครอบครัวเราเนี่ยคุ้มมากครับ
ครับ อ่า เจมินีแฟมิลี่
แถมให้ตลอดเลยฮะรอยัลตี้นี่แถมให้ตลอดเอาละครับ
คุณหิวน้ำมาก
อ่าแถมแถม
โอ้โห
แถมแถมว้าว
เออ
คุณหิวน้ำมาก
ดื่มไหมลูกดื่มไหมครับ อือหือ
โอ้โห โอเค เอาละวันนี้จบการไลฟ์เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณถ้าเราจะจบไปด้วยขอเจ้านายคนละชั้นสักเบาๆแล้วเราช่วยกันร้อง เพราะว่าเพลงนี้ไม่มีใครดีดได้นอกจากเจ้านาย ตึงดีดเราดีดไม่ได้ไม่มันมันดีดยากมาก เอานะฮะวันนี้เป็นการฉลองนะครับ ทะลุสิบล้านวิวตอนนี้ไปสิบสามแล้วมีขอบคุณแฟนๆคลับทุกท่านที่กำลังช่วยวิวแล้วก็ จากวิวสิบสามล้านเนี่ยขยายไปหลายๆคนจะไปสิบสี่ สิบห้าวันนี้เราได้ทำการฉลองเราตามสัญญาแล้วทะลุสิบล้านวิว
ครับแล้วก็
เราจะจัดลิเก
จัด
เราก็จัดลิเกให้ดูนะฮะเราไม่ได้บอกให้เจ้านายเล่นลิเกนะหมายถึงว่าจัดลิเกให้ดูนะฮะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จัดอ่า
แต่ว่าเดี๋ยวฉลองข้างหน้าเอาสักยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่ห้ายี่ห้ามาดูว่าเราจะอะไร
นั่น
วันนี้ฉลองทะลุสิบล้านวิวเราเราเอ่อ เราร่วมบริจาคช่วย น้องๆนะครับที่โดนงานงานที่กระบี่เป็นงานพลุ
ครับ
แล้วมือมือโอ้โหขาดเลยพิการ
น่าสงสารน้องๆมาก
เราได้บริจาคเงินในการฉลองนี้ไปเลยหนึ่งแสนบาทนะครับจากกลุ่มเงินทุนของทีมเจตรินที่ช่วยน้ำท่วมใต้
ครับผม
เรามีกองทุนตรงนั้นอยู่เราเอาไปช่วยทันทีหนึ่งแสนบาทส่วนข้างหน้ายี่สิบห้าล้านวิวเนี่ยเราจะฉลองอะไรเดี๋ยวมาติดตามแต่วันนี้เราขอบคุณทุกท่านด้วยเพลงสดๆเพลงคนละชั้นจากศิลปินเจ้านายคนละชั้น
ครับ อืม
โอเคนะครับพร้อมเลยห้าหกเจ็ดแปด
ครับ
เย่เย่เย่ลอง
เย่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  อาช่วยกันร้องครับผม นั่งมอง